You a bad bitch, just got a bad ass like it's magic. And now you're trying to shake it like ratchet. I guess that was all you go.
เอาละครับ สวัสดีทุกๆท่านกันเลยนะครับ SUB ZERO TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม เกมอะไรไม่รู้ เกมฉลาม <laughs> เอ้ยลืมชื่อแล้วว่ะแต่เราก็มาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะเล่นให้ดูนะครับ หลายคนก็น่าจะรู้เกมนี้นะครับ แต่ส่วนน้อยจะไม่มีคนรู้ว่าเกมนี้คือเกมอะไรนะครับ แต่ผมก็จะเล่นให้ดูนะครับ ตัวผมนี้ก็ค่อนข้างเทพน่าดูเลยนะครับ แถม ในทุกครั้งที่ผมเล่นเนี่ย มันจะแหลกนะครับ แหลกมากๆเลยแหละ โอเคครับ ถ้าใครสนใจเกมนี้ก็ไปโหลดได้เลยนะครับ เฮ้ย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  โอ้ยบินบินไป แดกแม่งแดกแม่งให้หมด อุ้ยฉลามฉลามมันเถื่อนเว้ย ฉลามมันเถื่อนเว้ยขี่สเก็ตบอร์ดเป็น ฉลามมันเถื่อนว่ะ นี่ แดกแดกแม่งให้หมดแดกแม่งให้หมดแดกแดกแดกแม่งให้หมด อือหือ เฮ้ย นี่ ไม่ปล่อยให้คนหนีไปได้หรอก นี่มาอ๋อกินเข้าไป กินลูกระเบิดไปด้วย อร่อยอร่อยโอเคบินไปเลย เฮ้ยโอ้ยแหลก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  บินไปเลย เอ้ย ลง แล้วก็บินต่อบินไปนู้นผมชอบบินนะ ชอบบินฉลามมัน เถื่อนดีบินได้ ฉลามติดไอพ่นเว้ย อีเด็กเด็กแม่ง ถ้าเราไม่ได้กินอะไรนะครับ แล้วเลือดเราจะลดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าความหิวนะครับ ฉลามตัวนี้จะหิวเยอะมากๆเลยนะครับ อุ้ย เอาไปดิ กินมากเลย กินมาก กินมากกินมาก กินมาก ยา ทำไมมันดู บังคับยาก โอเค พังละ เฮ้ยจะหนีไปไหน จะหนีไปไหน โอเค จะหนีไปไหน โอเค บินไปเลยบิน โอ้ พังไม่ได้ เด็กแม่ อันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ เล่นเพื่อนๆให้ดูนะครับ มาเล่นให้เพื่อนๆดู นะครับ เดี๋ยวผมขอสต็อปก่อนครับ แล้วมาดูตัวเทพของผมกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ นี่คือฉลามทั้งหมดที่ผมมีนะครับ มีทุกตัว มีอยู่ตัวเดียวที่ผมยังไม่ได้ แป๊บนึงนะ ทำไมมันเลื่อนๆยากๆนี่คือตัวแรกครับที่ผมได้มา เล่นไปเรื่อยๆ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 แล้วก็ได้นี้แล้วก็ได้นี้ แล้วก็ได้นี้อ่ะเลื่อนไปดิตัว สมมติคนเพิ่งโหลดอ่ะมันจะเห็นแค่ตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย มันไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าเพื่อนๆเล่นตัวนี้ได้ตัวสุดท้ายแล้วเล่นตัวนี้มันจะทำการปลดล็อกตัวนี้ทันทีเลยนี่ พอเล่นตัวนี้เสร็จมันจะปลดล็อกตรงนี้ตัวนี้ถ้าเล่นตัวนี้ ก็จะปลดล็อกเจ้าตัวนี้ถ้าเล่นตัวนี้ก็จะปลดล็อกเจ้าตัวนี้ แต่ถ้าเราเล่นคะแนนได้ถึง 350,000 ขึ้นไปนะครับ เราจะทำการได้เจ้าพวกนี้นะครับจะได้ซื้อพวกนี้ อันนี้ผมไม่ซื้อเพราะมันแพง ผมซื้อหมดแล้วนะ ซื้อหมดแล้ว นี่ตัวนี้มันดียังไง นี่ ปลาแต่ลูกนี้ แล้วกว่ามันจะงอกขึ้นมาได้ นานชิบหาย นี่ครับพ่นไฟได้ อันนี้ก็บินได้ เอ้ย อันนี้บินได้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็บินได้ นี่ก็คือพ่นน้ำแข็งนะครับนี่ก็คือปล่อยไฟฟ้านะครับนี่ก็คือ ปล่อยเขา โอเคครับ ถามว่าทำไมผมเล่นเก่งขนาดนี้ในวันเดียว เพราะว่าผมโปรครับ ไปแหละ ผมโปร <laughs> โปรแฮกเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะโปรเพชรโปรเงินให้ดูนะครับ นี่ สมมติมันต้องเสียเงินใช่ไหม ผมกดตรงนี้ รับฟรีเลย เพราะผมติ๊กถูกไปแล้วครับ มันก็จะรับฟรีเลยนะ เห็นไหม เข้าเลย เพชรก็เหมือนกัน แต่ผมไม่อยากโปรนะครับ เพราะว่ามันยังไงอ่ะ ไม่กด900ไป เนี่ยก็จะโปรได้นะครับ นี่ อย่างที่เห็นเลยนะครับ โปรได้ 100% เดี๋ยวผมจะทำให้เพชรลดก่อน เดี๋ยวไปหลอกเพื่อน เดี๋ยวไปหลอกเจ้ารีซุนกัน เด็กเลวเว้ย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
You a bad bitch, just got a bad ass like it's magic. And now you're trying to shake it like ratchet. I guess that was all you gon' get.